เยี่ยม ว้ายหลบได้ หลบได้เฉย มะนาว โอ้ยสีสวยว่ะสัตว์โคตรสุด ตอนนี้เอาไปเลย ลองวะ โอ้ เวลเปเฮีย เฮีย ไอ้อาเมื่อกี้เต็มหน้าเลยสัตว์ เฮ้ยสวยสิโอ้โห love เลย love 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 ไอ้เฮียไม่เอาอย่าเพิ่งเล่นกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไว้โอเค